ครับวันนี้ผมจะมาตีกบหยดน้ำให้ดูนะครับ การเล่น action กบหยดน้ำก็คือการสะบัดข้อมืออย่างเงี้ยข้อมือนะเบาๆอ่ะให้ปลายคันมันกระดิก จะสะบัดไปทางไหนก็ได้ แล้วแต่ถนัดอ่ะนะครับเดี๋ยวดู ครับเดี๋ยวผมจะกระตุกลงล่างแบบ popper นะฮะ นี่ครับแบบนี้แบบ popper ก็จะออกมาอย่างเงี้ย กระตุกเบาๆพร้อมกับกอมันช้าๆนะ อันนี้แบบเขย่าด้านบนนะครับ ปลายคันจะกระดิกอย่างเงี้ยนะ กบก็จะออก action มันได้ ครับผม เล่น action กบหยดน้ำนะ